สำหรับพิธีกรมดดำคชาภานะคะ เรียกว่าเพิ่งจะสร้างความตกอกตกใจกับการประกาศกลางรายการว่า ขอยุติบทบาทการทำพิธีกรในรายการแฉ ก่อนที่เจ้าตัวจะมาโพสต์เคลียร์ว่าไม่ได้จะเลิกทำรายการ แต่ช็อกและตกใจเมื่อทราบข่าวว่าคุณพ่อต้องเข้ารับการผ่าตัดด่วนจึงทำให้พูดอะไรออกไปโดยที่ไม่รู้ตัวนะคะ ล่าสุดนะคะ มดดำพูดถึงเรื่องนี้แบบชัดๆอีกครั้งในรายการข่าวใส่ไข่ถึงต้นสายปลายเหตุทั้งหมด พร้อมเผยคนสำคัญที่ช่วยโทรมาดึงสติ ให้ตนคิดดูใหม่อย่างหนุ่มกรรชัยว่า ขอพูดเรื่องตัวเองไม่ได้ตั้งใจอะไรเลย คือเมื่อวันทำรายการพ่อเข้าโรงพยาบาลต้องรีบไปโรงพยาบาล หมอบอกว่าพ่อจะต้องผ่าตัด แล้วมันช็อกว่าทำไมเราไม่ไปนั่งเฝ้าพ่อตรวจงานเอกสาร ก็เลยหลุดไม่ทำแล้วได้ไหมอยากไปเยี่ยมพ่อ ปกติพูดไม่คิดบ่อยแต่อันนี้สติแตกพูดอะไรออกไป แล้วไม่คิดว่าจะเป็นข่าว พ่อผ่าตัดด่วนพ่อสุขภาพแข็งแรงแล้วไม่เคยผ่าตัด ตอนนี้พ่อดีขึ้นซ่าแล้วดูทีวีอยู่ด้วย พ่อผ่าตัดแล้วฟื้นบอกว่าจะหยุดพิธีกรแล้วเกี่ยวอะไรกับพ่อ พ่อจะผ่าตัดเงียบๆไม่ใช่หรอ ตอนนั้นมันเหวอจริงๆ เรื่องที่คนบอกจะหยุดไปเล่นการเมืองไม่จริงนะ ให้พ่อกับน้องเล่นไปก่อน ตัวเองจะไปเล่นทำไม และต้องขอบคุณนะชีวิตนี้ถ้าไม่มีหนุ่มกรรชัยนะไม่รู้จะพูดอย่างไร แต่อย่างแรกขอร้องอย่าโทรมาปลุกก่อนสิบโมง พี่หนุ่มโทรมาบอกว่ามดกว่าเราจะมีวันนี้กันมาได้เราก็เหนื่อยกันมาเยอะไม่ใช่หรอ ทำไมตัดสินใจอะไรแบบนี้ก็เลยบอกว่าโอเคค่ะพี่หนุ่มเดี๋ยวหนูพิมพ์ไอจีเลยค่ะ ขอบคุณนะกรรชัยถ้าชีวิตนี้ฉันไม่มีเธอก็ไม่มีมดดำเหมือนกัน ไม่เคยพูดหวานกันฉันเคยแขวะกับชีวิตเมื่อก่อนเคยดังคู่กับกฤษศรีภูมิ แล้วอยู่ๆกฤษก็แยกไปทำธุรกิจตอนนั้นก็คิดว่าจะอยู่ในวงการบันเทิงได้ยังไง อยู่ดีๆมารผจญโผล่เข้ามา ชื่อกรรชัยกำเนิดพลอยแล้วก็อยู่ด้วยกันมา สิบเอ็ด ปี